ว้าว วันนี้ผมก็จะลองมากินมาม่าที่ไม่ต้องใช้น้ำร้อนต้มนะครับ ก็จะเป็นมาม่านี้โอเค บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ วันนี้ก็จะลองมาลองกินกันดู แล้วก็จะลองเอาผักใส่ด้วยครับว่ามันจะสุกไหมนะครับ แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นยี่ห้อนี้หรือว่ารุ่นนี้นะครับ ก็ถือเป็นการกินครั้งแรกของผม ก็วันนี้ก็อยากลองมาชิมดูนะครับ เห็นใคร ใครเขากินกันน่าจะอร่อยมากเลยดูครับ ดูจากข้างนอกดูครับ น่าอร่อยมากเลย ซึ่งอันนี้ก็จะมีหลายรสชาติมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบหม่าล่าหรือว่าชาบูน้ำดำหรือว่า รสเย็นตาโฟนะครับ ก็มีหมดเลยครับ มีหลายรสชาตินะครับ มีหลากหลายให้เลือก แต่วันนี้ผมจะลองมาชิม นี่เลย หม่าล่า โอเครสหม่าล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาผักใส่ไปด้วย แล้วก็ไข่ต้มหรือว่าอะไรเนาะ ให้มัน จะลองให้มันเหมือนอันนี้นะครับ ในรูปนะครับ ว่ามันจะอร่อยไหมโอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาผักก่อนนะครับ ว่า จะเอาผักอะไรใส่ดี อาจจะเป็นผักบุ้งหรือว่าผักกัดนะครับ เดี๋ยวลองไปหาก่อนว่ามันมีอะไรให้เราใส่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต้มกันนะครับ โอเค ไป โอเคนะครับ หลังจากเมื่อกี้ที่ผมไปเอาผักมานะ ผมกดถ่ายแล้วมันหลุดไปนะครับ อันนี้ก็ผมก็ได้ผักมา สามต้นอย่างละสามผักบุ้งกับผักกัดนะครับ ก็เมื่อกี้มันถ่ายข้างนอกนะครับ แล้วก็ อืมอย่างว่าเนี่ย แล้วก็ผมก็ลืมน้ำครับทุกคน นี่ ลืมเอาน้ำขึ้นไปด้วย แล้วก็ เลยต้องมาถ่ายในห้องคืนนะครับ ก็ โอเค ไม่เป็นไรครับเราถ่ายในห้องเลยก่อน อันนี้ผมจะมากินรสหม่าล่านะครับ วันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองต้มแล้วก็ลองเอาผักใส่ไข่ใส่ มันจะน่ากินไหมมันจะอร่อยแค่ไหนไปดู ไป เดี๋ยวผมแกะก่อน อ๋อ มันเป็นแค่กระดาษเฉยๆ กระดาษวางไว้อะ เขาเป็นกระดาษวางไว้ เดี๋ยวแกะดูข้างในมันเป็นยังไง ผักเอาไว้ก่อน นี่เป็นอย่างนี้ โอ้ มัน ก็ประมาณนี้นะ ไม่มีอะไร เปล่าๆกับนี้ ก็คล้ายๆกับ แล้วก็พอกดลงไปมันจะเป็นอันนี้ ช้อน ช้อนแล้วก็ ไม่โฟกัสอ่ะ แล้วก็เป็น อันนี้นะครับ เรียกว่า ถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารนะ ก็ประมาณนี้ โอเค เขาทำยังไงวะเนี่ย ตัวนี้อันนี้ ก็เหมือนคลิปคลิปก่อนนะครับที่ผมเคยทำไปนะแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะผมก็ ลองชิมดูโอเคอันนี้ผมก็จะลองชิมดู น่าจะต้อง จากที่เคยทำมานะ น่าจะต้องแกะนี้ก่อน แกะนี้ใส่นี้ก่อน แบบนี้ เขาก็บอกว่า มันก็จะมีคำเตือนข้างหลังแบบนี้นะ ตามนี้ โอเค ผมน่าจะพอรู้นิดนึงแล้ว แล้วเราก็จะทำแบบนี้ โอเคแต่ก่อนอื่นเราต้องแกะนี่ก่อน แกะมาม่าใส่ หักหน่อยเอ๊ะไม่หักนะ แกะมาม่าใส่ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุง เครื่องปรุงของมาม่า อืม ผมเปิดพัดลมข้างหลัง โคตรโล่งเลย ปะโถเอ้ยอะไรของกูวะเนี่ย โอเค เอาต่อ แล้วก็น่าจะทำอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เราก็เตรียมปิดใส่น้ำก่อนนะครับอย่างแรก ไม่ใช่ดิ ปิดผักใส่ก่อน ใส่ก้านมาด้วยเลย บุ้ง ใส่น้ำ ใส่น้ำไปพอประมาณนะที่เราชอบนะ ปิดก่อนเหรอ ไม่ดิ ใส่น้ำข้างล่างก่อนดิ แบบนี้ เกือบลืมนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่หมูสับโอเค เดี๋ยวเราจะลองใส่หมูสับไปดู ลองดูว่าหมูมันจะสุกไหม ขอช้อนก่อน โอเคเดี๋ยวเราลองใส่หมูสับไปด้วยเนาะว่ามันจะสุกไหม ใส่ ใส่นั้น เราน่าจะต้องใส่ข้างล่างมันนะครับหมูสับเพราะกลัวมัน กลัวมันไม่สุกนะ ใส่หมูสับอะไรเสร็จเรียบร้อย เราน่าจะต้องใส่น้ำในถ้วยมันก่อนนะถ้วย ใส่ ไม่รู้ผมทำถูกไหมนะ คือใส่นี้ก่อน ใส่น้ำแล้วก็เอานี้วางแล้วก็ปิดฝาแค่นั้นแล้วก็รอกิน ลองเลย เปิดอันนี้ดีกว่า ว้าว ว้าว ช้อนไปไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ โอ้ เนี่ย ข้างนอกสุกนะครับเดี๋ยวไม่รู้ข้างในเดี๋ยวต้องยกออกก่อน โอเคนะประมาณนี้ ก็ หลังจากที่เราต้มออกมา หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอ้ ผักกาดไม่ถึงกับว่าสุกดีนะครับ เดี๋ยวมาดูหมู <coughs> ถ้าหมูสุกก็น่าจะได้ โอ้ โอเคทุกคน หมูสับสุกนะครับ เดี๋ยวขยับครับ โอเค ถ้าหมูสับสุกก็คือกินได้นั่นแหละ เดี๋ยวลองคน ดูครับ น่ากินปลาละ ไม่โฟกัสอ่ะ โอเค โอเคเนาะเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนว่ามันจะรสชาติยังไง <coughs> ส่วนตัวแล้ว รสหม่าล่าก็ เผ็ดเหมือนหม่าล่าแหละแต่ว่า ไม่ถึงกับว่าเผ็ดมากนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่ผักก็ไม่รู้นะ ผมใส่ผักไปค่อนข้างเยอะนะ ไอ้ผักบุ้งสองต้นเนาะ ผักกาดสามต้น ใส่หมูสับไปด้วยนะมันเลยอาจจะทำให้ <coughs> มันไม่ค่อยเผ็ดหรอก ก็แต่ก็อร่อยนะ อร่อย คือดีเลยแหละ ก็ เส้นก็ เหนียวนุ่ม อืม หมูสับ หมูสับสุกนะครับ ก็ถือว่า ได้อยู่ เวลาที่เราเดินทางหรือว่าไปไหนเนาะ เผื่อ ไม่ได้พก ไฟหรือว่า หม้อต้มน้ำอะไรแล้วก็ <coughs> พกนี้อย่างเดียว ตามป่าตามเขาแล้วก็ จัดเลย เอาน้ำใส่กินได้เลย ก็ถือว่าโอเคครับ อร่อยอยู่นะ อืม อืม ก็ต้อง <coughs> กำลังดีเลย นี่ อืม <coughs> โอเคนะครับ ก็โอเคนะ ผมก็ได้ลองไป ก็ได้ลองกินไปแล้วเนาะเดี๋ยว ใครที่อยากกินก็ไปหาซื้อลอง <laughs> ลองหาซื้อดูเนาะหรือว่าเวลาเรา <coughs> เดินทางหรือว่าไปไหนเนี่ย มีพกติดตัวก็น่าจะดีนะครับ เพราะว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเนาะต่อการ ต้มหรือว่าการกินนั่นแหละแต่ละครั้งนะครับ ก็ดี ก็ได้เลยนะ โอเค ก็มีหลายรสให้หลายรสชาตินะให้เลือกนะเดี๋ยว ใครที่สนใจก็ลองหาซื้อกินดูเนาะ วันนี้ที่ผมกินก็รสชาติ ได้อยู่ รสหม่าล่านะครับอร่อยอยู่ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมลองทำคลิปอะไรก็ <coughs> คอมเมนต์ได้นะครับ อะไรที่ผมพูดจาไม่ดีหรือว่าไม่สมควรวันนี้ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ฝาก เนื้อฝากตัวอีกครั้งนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวบ๊ายบาย